motortrivia สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งรุ่นใหม่ ToyotaInnovaZenix ใช้ขุมพลัง 2.0 ลิตร ไฮบริด มี 2 รุ่นย่อยคือ Premium และ Smart ทั้ง 2 รุ่นย่อยให้ชุดไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home กระจังหน้าทรงดุดันคล้ายรุ่น Tahoma รุ่น Premium ใต้โลโก้ที่กระจังหน้ามีกล้องสำหรับระบบกล้อง 360 องศา ทั้ง 2 รุ่นย่อยมีกล้องและเรดาร์ที่กระจกหน้าสำหรับระบบ Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed ตัวรถมีความยาว 4,760 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED ในตัว และมีกล้องพร้อม Welcome Light และมีระบบ Blind Spot ให้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 225 50 18 ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ระบบกันสะเทือนหลังแบบ torsion beam coil spring พร้อมเหล็กกันโคลง ที่เติมน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย รองรับออกเทน 91 E10 ด้านท้ายออกแบบเรียบง่ายแต่ทันสมัย ตัวรถมีความกว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,790 มิลลิเมตร ให้ความรู้สึกมั่นคงด้วยชุดไฟท้าย LED ที่เป็นทรงแบนกว้าง มีกล้องมองหลังและที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้า ขอบล่างของกันชนตกแต่งเรียบๆ มีไฟตัดหมอกหลังอยู่ตรงกลาง เพิ่มความสปอร์ตด้วยเสาอากาศแบบครีบฉลาม และสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 จุดเด่นของรุ่นย่อยพรีเมียมคือ Panoramic Roof พร้อมม่านบังแดดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ทั้งสองรุ่นย่อยมีฝาท้ายไฟฟ้า เปิดได้แบบแฮนด์ฟรี หรือจะกดจากปุ่มที่ฝาท้ายหรือรีโมทก็ได้ และสามารถเปิดปิดระบบแฮนด์ฟรีได้จากในรถ สุภาพสตรีความสูงประมาณ 150 เซนติเมตร ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการกดปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับ ยังเอื้อมปิดได้แบบเขย่งนิดๆ ภายในห้องโดยสารของรุ่นพรีเมียม ตกแต่งด้วยสีแบบ two-tone น้ำตาล dark chestnut และสีดำ แซมด้วยสีโครเมียมในจุดต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับได้ 4 ทิศทาง ปุ่มฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอ ฝั่งขวาควบคุมระบบความปลอดภัยและ cruise control ก้านที่คอพวงมาลัยฝั่งซ้ายควบคุมที่ปัดน้ำฝนหน้าและหลัง ส่วนฝั่งขวาควบคุมระบบส่องสว่างทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้าและไฟตัดหมอกหน้าหลัง รุ่นพรีเมียมจะมี Paddle Shift ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์มาให้ มาตรวัดจอสี TFT ขนาด 7 นิ้ว แสดงข้อมูลได้หลากหลาย พร้อมทั้งปรับตั้งระบบต่างๆของรถ ควบคุมด้วยปุ่มบนพวงมาลัยฝั่งซ้าย มาตรวัดฝั่งขวาแสดงข้อมูลปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงและอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ส่วนฝั่งซ้ายแสดงสถานะของระบบไฮบริด จอกลางระบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว มีปุ่มควบคุมระบบที่ใช้บ่อยแยกออกมาให้ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto ผ่านช่อง USB-A ถัดลงมาเป็นชุดควบคุมแอร์แบบอัตโนมัติ พร้อมจอแสดงสถานะ ต่อเนื่องด้วยคอนโซลเกียร์ที่รวมเอาปุ่มควบคุมระบบต่างๆไว้ด้วยกัน ทั้งเบรกมือไฟฟ้า ระบบ Auto Brake Hold ปุ่มเลือกโหมดการขับ ปุ่มกดใช้งานโหมด EV และปุ่มเปิดปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระหว่างเบาะคู่หน้ามีที่วางแก้วน้ำ และที่เก็บของพร้อมฝาปิด เป็นที่เท้าแขนในตัว บนเพดานมีชุดควบคุมการเปิดปิดม่านบังแสง และหลังคากระจกด้วยระบบไฟฟ้า กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ที่คอนโซลหน้าทั้งสองฝั่งมีที่วางแก้วน้ำ ฝั่งผู้ขับมีสวิตช์ควบคุมระบบต่างๆ และสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าแบบขึ้นลงอัตโนมัติ และป้องกันการหนีบทั้ง 4 บาน คอนโซลหน้าฝั่งผู้โดยสารมีช่องวางของและช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์ เบาะนั่งสีทูโทน พร้อมลวดลายดูหรูหรา ฝั่งผู้ขับปรับได้ 8 ทิศทางด้วยระบบไฟฟ้า เบาะแถว 2 แบบ captain seat ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรุ่นพรีเมียม เพราะสามารถปรับเอนและปรับรองน่องด้วยระบบไฟฟ้า สามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ มีที่เท้าแขนแบบส่วนตัว และมีที่วางแก้วน้ำแบบพับได้ เอาใจคนนั่งเบาะแถว 2 ด้วยชุดสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศ ซึ่งมีช่องแอร์อยู่บนเพดาน และมีช่องจ่ายไฟฟ้าแบบ USB-C 2 ตำแหน่ง เบาะนั่งแถว 3 เป็นแบบเรียบ ไม่มีลวดลาย แต่ก็ไม่ขี้เหร่ และถูกออกแบบให้นั่งใช้งานได้จริง โดยติดตั้งแบตเตอรี่ไฮบริดไว้ที่ใต้เบาะคู่หน้า ทำให้เบาะแถว 3 มีที่ว่างมากขึ้น และมีที่วางแก้วน้ำพร้อมช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์ที่ด้านข้าง พนักพิงเบาะแถว 3 ปรับเอนได้ และแยกพับได้แบบ 50 ต่อ 50 พับราบไปกับพื้นด้านหลังที่สามารถเปิดได้ เพื่อแยกเก็บของได้เป็นสัดส่วน นอกจากนี้ที่ประตูทั้ง 4 บาน ก็ยังออกแบบให้เป็นที่วางขวดน้ำและที่ใส่สัมภาระได้อีกด้วย ลองมาดูภายนอกของรุ่นย่อย Smart กันบ้างครับ ถ้าดูเผินๆแทบจะไม่ต่างกับรุ่นพรีเมียมเลย ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเหมือนกัน ล้อแม็กและยางก็ขนาดเท่ากัน การตกแต่งภายนอกก็ดูแล้วก็เหมือนกันครับ จุดที่แยกความแตกต่างได้ชัดเจนก็คือรุ่น Smart ไม่มี Panoramic Roof และใต้โลโก้ที่กระจังหน้าก็ไม่มีกล้องหน้าครับ แล้วก็ที่กระจกมองข้างก็ไม่มีกล้องเหมือนกัน เพราะว่ารุ่น Smart ไม่มีระบบกล้อง 360 องศา ภายในของรุ่น Smart เป็นสีดำล้วน ซึ่งจะว่าไปก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ออกแนวสปอร์ตหน่อยๆ ตัดกับสีเมทัลลิกแล้วก็ดูลงตัว ความแตกต่างระหว่างรุ่น Smart กับรุ่นพรีเมียมอยู่ที่พวงมาลัยของรุ่น Smart ไม่มี Paddle Shift ครับ และเมื่อไม่มี Panoramic Roof ทำให้บนเพดานมีแค่สวิตช์ไฟอ่านแผนที่ กระจกมองหลังไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัติ และไม่มีสวิตช์กดดูกล้อง 360 องศาครับ ความแตกต่างที่สำคัญคือ เบาะแถว 2 ที่เป็นแบบ captain seat เหมือนรุ่นพรีเมียม แต่ในรุ่น Smart เป็นแบบปรับมือล้วนๆครับ แล้วก็ไม่มีที่รองน่องไฟฟ้า นอกนั้นก็เหมือนกับรุ่นพรีเมียมครับ ทั้งที่เท้าแขนส่วนตัว ที่วางแก้วน้ำแบบพับได้ สวิตช์ควบคุมแอร์แถวหลัง พร้อมช่องแอร์บนเพดาน และช่อง USB-C 2 ช่องครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ยังเหมือนกับรุ่นพรีเมียมก็เช่น เบาะผู้ขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง หน้าปัด TFT ขนาด 7 นิ้ว จอกลางแบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว แล้วก็ระบบปรับอากาศแล้วก็ฟังก์ชันที่คอนโซลเกียร์ครับที่ยังเหมือนเดิม ส่วนเบาะแถว 3 ก็เหมือนกับรุ่นพรีเมียมครับ คือพนักพิงปรับเอนได้ และแยกพับได้ราบกับพื้น พนักพิงศีรษะตำแหน่งกลาง ถ้าไม่ใช้ก็ถอดไปเสียบไว้ที่ช่องด้านหลังได้ครับ และที่มีเหมือนกับรุ่นพรีเมียมอีกอย่างก็คือ ประตูท้ายแบบไฟฟ้าครับ ทั้ง 2 รุ่นย่อยใช้เครื่องยนต์เหมือนกัน เป็นแบบไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบ 152 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 188 นิวตันเมตร ที่ 4,400 ถึง 5,200 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 83 กิโลวัตต์ ให้กำลังสูงสุดรวมทั้งระบบ 186 แรงม้า ส่วนแรงบิดอ้างอิงจากแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ 206 นิวตันเมตร แบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ความจุ 1.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง พอๆกับ Toyota Cross Hybrid เกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้า เร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 9.7 วินาที ประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเดิม 21.5%